นี่มันสนนี่มันถึกแดดนะ
ยังมานั่งมอ
อ๋อนี่แม่สนพี่แม่
ลงบ่อย่านั่งงอมันไง
นั่งไงเขาพุ่นดิ
นั่งไงกันไง
เอาไปติดหนาเลย
รถมันเนี่ยไปเสริมเรียกว่าเสริมก็เสริมเนี่ย
โอ้ยเขาเจียว15 ตันเนาะ
จนมาลิ้นสีดวงสีแตกเนาะกันหัวหน้าเฮ็ดเอา
กำลังสิแปลวเท่าครับ จับ
หักวันได้เลยครับ
โอ้ยมาขออย่าฆ่าตะไลสดเลยดอกมันฮ้อนไหม
โอ้ยมาอย่างไหนซุ่มนั่นท่านมาอยู่ คนสิขึ้นท่านมาอยู่
เอาไปหนังนี่ ก็ปั่น ดวงละ600-700ไปฟันสู่ฟัน ตัวนี้พันกว่าผมไม่รู้
ใช่ดาบมาเร็ว แก้วน้ำใส่ แก้วไผ่แก้วมัน
ยกขวดไปขวดมันเลย
โอ้ยบ่ต้องไปงมงมเศร้าๆมาเตือน
ขึ้นขึ้นขึ้นอะ ไปบ้านในความมือเลย นั่นเลย วาดบ้านทะเลกูตีหลีด้วยนี่
ปะ
ฮอดบ้าน ฮอดบ้านตีเลย
ยับเข้ามา
กินเลย
ผมย่อมาแต่ที่บ้าน
ไปกินในบ้านสิ
ฮ้อนมาทางในนี่
ฮ้อนบ่คักเลยครับ
กูจะหักตัวนี้ละ
<laughs> เดี๋ยวรถแล่นกับอุ่นดอก
ไปไปไป ไปไปแล้ว ผ่านเจ้าคุ้มแมงปลามานี่ล่ะเขาจะเอาลง จากตรงนี้จะพ้นมาแบบนี้ก็
กำลังสิไปเอาเท่าผ่านทาลี หาแล้วกิน ครับ โอ้ย มันจีกิ่งลงมาดอก โอ้ย
ไปนั่งว่ามันคือพวกเขานั่งเนี่ยว่า
เคยนั่งเลยแหม่
เอาอันนี้คือว่าไปบางหลัง
นี่ละนี่ละ
ไปนั่งคือยังผู้เขานั่งอ่ะโอ้ยโรงงานบ่
<laughs> โอ้ไปทั่วเนาะ
เอาพี่ว่ะ
โอ้ยมันคือผู้เขาไปนั่งอยู่โรงงานบ่สันเด้อ
เออ